เชือกมันเล็กหรือของพี่มันใหญ่วะ
ขาขวาขึ้นเร็วขาขวาขึ้น
เออ เอ้
อ่าแล้วก็มือซ้ายไป
ย สวัสดีครับผมกำปั้นนะครับผมเอกประพันธ์พานิพงศ์นะครับผมหรือ Gumpun Bazoo นะครับวันนี้นะครับขอเปิดเลยนะครับด้วย อี พี แรกของเรานะครับกับรายการกำปั้นลั่นซอยคอนเซปต์ของรายการเรานะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนนะครับออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันนะครับเพราะว่าหลังจากโควิดทุกคนอาจจะอยู่บ้านกันจนชินแล้วนะฮะตอนนี้ทุกอย่างมันน่าจะโอเคแล้วเราก็ออกมาทำกิจกรรมมาหากิจกรรมข้างนอกบ้านทำกันนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นเทปแรกเราก็อยากจะให้น้องๆช่วยหาอะไรก็ได้ที่มันท้าทายนะครับสำหรับคนอายุวัยสี่สิบห้าอย่างเราอะไรที่เขาไม่ทำกันแต่คิดว่าน่าจะทำได้ไหม สี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบห้าแล้วครับผมก็เบญจเพสสองรอบแล้วนะครับอายุเนี่ยมันสามารถทำให้เราแบบว่าใจเราฝ่อลงเนาะแล้วก็ไม่อยากทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราเห็นเขาทำกันเฮ้ยมันทำได้หรอวะมันยังทำได้อยู่วะคนอายุขนาดนี้มันจะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะไหวไหมนะครับผม นี่กี่ขวบครับ อายุเก้าขวบครับก็ ปีนเขาซะแล้วนะครับพวกเรานะครับอย่ายอมแพ้นะครับ ครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับชุดพร้อมแล้วแต่คนไม่อาจจะยังไม่พร้อมแต่ขออยากจะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหน่อยดีกว่านะครับวันนี้เรามีเทรนเนอร์นะครับน้องบาสนะครับสวัสดีครับน้องบาสจะมาให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่มาเล่นครั้งแรกนะครับเขาเรียกว่าปีนผาครั้งแรกเขาเรียกว่าปีนผาจำลองเหรอครับ
ใช่ผมปีนผาจำลองครับผม
อ่าฮะคนที่มาครั้งแรกนี่จะต้องเตรียมอะไรบ้างนอกจากเตรียมใจครับ
อ่ะก็เตรียมชุดอุปกรณ์เอ่อชุดออกกำลังกายปกติเลยครับผมเพราะเราจะมีอุปกรณ์ให้เช่าอยู่แล้วที่ยิมของเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวเข็มขัด
ครับผม อ๋อ
safety นะครับผมตัวรองเท้าแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ดึงเชือกในการ
ครับ
safety กัน
อืม งั้นเดี๋ยวเราลองลุยเลยครับน้อง
ได้ผม
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่อุปกรณ์กันหน่อยนะครับครับ
อ่าได้ผมอันนี้ก็เป็น harness นะผมอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเวลาที่เราใส่นะครับเราใส่ตัวนี้อันนี้ของเราจะอยู่ข้างหน้านะครับผมแล้วก็ให้เรานี้เอาขาเข้าทั้งสองข้างเนี่ยผมมันจะใส่เหมือนกางเกงนะครับผม อ่าใช่ขาไม่ต้องแน่นมากครับเอาแค่มันพอดีไม่งั้นมันจะรัด
เออ
ตรงขาเราเกิน
แน่น
ดึงสีเทาครับ
เชือกมันเล็กหรือของพี่มันใหญ่วะ หมายถึงกางเกง เคยจำได้ว่าหลายปีแล้วที่เคยขึ้นสลิง
สลิงเซฟใช้อุปกรณ์นี้หมด <laughs> ชักก็จะคล้ายๆกันนะผม
คล้ายๆกันใช่ไหมครับ โอเคครับเรียบร้อย
เพราะอาจจะเป็น full body อ่ะ
ครับ สูงมาก เอาวะ เราต้องลองดูครับ สี่สิบห้า
มา
จ๊าบจ๊าบครับ เราต้องทำให้ได้นะครับอ่ะ ผมต้องพูดว่า climbing
คลามอ่า climb on ครับผม ไปได้เลย
ลองดูนะครับ เฮ้ย
อ่ะแล้วก็ขาขวา
เฮ้ย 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 ได้เฉยเว้ย ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะ challenge ให้มันยากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยการปีนนี่ครับสิบห้าเมตรครับผม โอ้ my god โอเค ตอนนี้นะครับเราจะ ปีนหน้าผาสิบห้าเมตรใช่ไหมครับสิบห้าเมตรนะครับผมซึ่งน่าจะสูงสุดของที่นี่นะครับ ครูบาสบอกว่าให้เริ่มที่สีม่วงนะครับ โอ้โหมันน้อยมากอะ
ยืน ยืนไม่ได้เลยครับผม
สีอื่นออกสีปนๆได้ไหมครับ เริ่มไม่เป็นสีแล้วนะครับ โห
ยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนไปเลย
ขวานี่นะ
ใช่ครับผมจับสีแดงประคองไว้ก่อนก็ได้
เอ้ย
อือขาขวาขึ้นครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ขาซ้ายขึ้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปมือซ้ายไปด้านซ้าย
จะมาปีนหน้าผาครั้งแรกเป็นไงบ้างครับพี่ปั้น บอกให้ฟังหน่อย
ก็โอเคนะจริงๆแล้วอ่ะพี่ว่าการปีนน่ะไม่ยากเลยครับลงเหอะลงเหอะ ก่อนที่เราจะขึ้นอ่ะใจเราอ่ะมันกลัวไปก่อนเออมันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมัน panic ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปีนขึ้นไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะครับผมมันก็เป็นไปตามขั้นตอนของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ต้องมีสมาธินะครับแล้วก็อย่ามองลงมาเพราะมองลงมามันก็จะเสียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็โอเคแล้วก็พี่ว่ามันใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ
ปกติพี่ปะพี่กำปั้นออกกำลังกายทุกวันไหมครับ
ออกกำลังกายอาทิตย์ละสี่นะครับจะโปรแกรมก็อาทิตย์ละสี่วันนะครับผมวันละสองชั่วโมงครับผมครับผมแต่ว่าช่วงนี้มีซ้อมเต้นมีอะไรด้วยกำลังจะออกซิงเกิลก็ ก็ช่วงนี้ก็ cardio ทุกวันเลยหกวันเลยครับผมแต่ว่าใช้ร่างกายหนักครับแต่ว่าเรายังฟิตอยู่ครับสี่สิบห้ายังไหวอยู่ครับผม
นอกจากที่พี่เป็นคนออกกำลังกายตลอดแล้วเนี่ยพี่มีตัวช่วยอื่นๆไหมครับ
มีมีแน่นอนนะครับผมจริงๆแล้วอายุขนาดนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับนอกจากอาหารการออกกำลังกายแล้วนะครับตัวช่วยก็คือสารอาหารวิตามินต่างๆควรมีนะครับสิ่งที่ผมเคล็ดลับของผมเลยที่ทำให้ฟิตนี่เลย นี่ครับผม ซานเปียนเนี่ยผมรู้จักมาก็ปีกว่าๆแล้วนะครับผมเกือบสองปีแล้วนะครับที่รู้จักเพราะว่าทางซานเปียนเนี่ยเขาจ้างให้ผมรีวิวผมก็รีวิวสินค้าก็ลองดูอะไรเงี้ยแต่พอเขาเอามาให้ลองทานจริงแล้วก็ลองทานจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ย มันได้ผลนะรู้สึกว่าร่างกายเรา fit and firm มากขึ้นเลยนะครับผมคราวนี้เราก็จะมาบอกว่าสรรพคุณของซานเปียนเนี่ยมันคืออะไรนะครับซานเปียนเนี่ยคือเป็นสมุนไพรจีนนะครับซึ่งมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสูตรที่ยาวนานมากเก่าแก่มากเขาว่าแปดร้อยกว่าปีเลยนะครับเป็นของ ราชวงศ์ในจีนนะครับที่เขาทานกันนะครับผมเป็นสูตรลับเลยนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรจีนนะครับไม่มีเคมีเจือปนเลยนะครับผมซึ่ง สรรพคุณของมันผมว่าผมแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆเลยนะครับคือหนึ่ง มันช่วยเสริมสมรรถภาพร่างกายครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นอึดทนนานมากขึ้นจริงๆนะเมื่อก่อนผมออกกำลังกายประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมีอาการเริ่มเหนื่อยเริ่มหอบดังแล้วแต่พอเราทานซานเปียนทุกวันเนี่ยมันช่วยทำให้เราออกกำลังกายได้ถึงสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งอย่างวันเนี้ยก็ทานมาตอนเช้าแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันกระปี้กระเป๋านะครับตื่นนอนมาเราทานเลยครับก่อนอาหารเลยนะครับสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากกับผู้ชายเลยนะครับสำหรับวัยอย่างเรานะครับคนอายุ สี่สิบ กว่าผู้ชายรู้ๆกันอยู่นะครับว่าเรื่องของฮอร์โมนเพศนะครับมันจะลดลงนะครับเรื่องของสมรรถภาพร่างกายสมรรถภาพทางเพศมันจะลดลงนะครับมันจะไม่ปึงปังจะไม่ซ่าเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆแล้วใช่ไหมครับสรรพคุณของซานเปียนเนี่ยจะช่วยเรื่องของหลอดเลือดตับไตม้ามนะครับผมและสิ่งสำคัญเลยเนี่ยไตนะครับ คนเราเมื่อก่อนอย่างพี่อะเป็นตัวอย่างเมื่อก่อนตอนวัยรุ่นเราจะทานวิตามินเยอะมากดูแลผิวดูแลนู่นดูแลวิตามินซีวิตามินบีก็คือวันหนึ่งสิบกว่าเม็ดไตเราทำงานหนักแน่นอนแล้วบวกกับอายุเราที่มากขึ้นที่เราใช้ งานกันมา สี่สิบ กว่าปีเนี่ยไตเราไม่แข็งแรงแน่นอนทีนี้ซานเปียนเนี่ยมีสรรพคุณช่วยเรื่องบำรุงไตนะครับถ้าเกิดว่าไตเราแข็งแรงทุกอย่างในร่างกายของเราแข็งแรงภายในนะครับมันก็จะส่งมาถึงภายนอกทำให้ร่างกายเราฟิตและ firm นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือปัญหาใหญ่ๆของผู้ชายคือน้องชายไม่แข็งแรงน้องชายไม่แข็งเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆสามสิบ กว่าๆนะครับผมแต่ว่าซานเปียนเนี่ยมันช่วยเรื่องของหลอดเลือดด้วยนะครับพอเรากินเข้าไปหลอดเลือดเราแข็งแรงเลือดเรา flow มันก็จะส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงน้องชายเราทำให้น้องชายเราแข็งแรงได้เร็วขึ้นและอยู่ได้นานขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำสามารถเหมือนวัยรุ่นอะตอนอายุยี่สิบกว่าก็นึกนึกมันก็ปึงขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือช่วยอันนี้คือสรรพคุณหลักๆที่ผมชอบมากๆเลยนะของซานเปียนนะครับครับเนี่ยแหละครับก็เป็นเคล็ดลับทำให้ผมไม่เหนื่อยแล้วก็ออกกำลังกายได้นานนะครับผมแล้วก็ดูดีสมวัยของเรานะครับผมจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีเกร็ดความรู้ของซานเปียนะครับมาฝากให้ทุก อี พี เลยนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดหรืออยากจะสั่งซานเปียนะครับลองไปทานดูนะครับเดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะได้เลยนะครับผมสามารถโทรไปสั่งได้เลยนะครับผมโอเค เฮ้ยเหนื่อยอะวันนี้ แต่สนุกดีนะมันดีเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันตั้งแต่นาทีแรกจนถึงตอนนี้นะครับกับรายการกำปั้นลั่นซอยนะฮะอยากจะอยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าคนอายุ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบ บวกแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือว่าเล่นกีฬาในร่มนะฮะเราสามารถเล่นกีฬาที่เป็น adventure ได้นะครับเราต้องลองดูเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มหลังจากที่เราหยุดโควิดมากี่ปีสามปีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่า อี พี ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมฝากรายการกำปั้นลั่นซอยด้วยนะครับเจอกันครับพี่น้องครับ